ลงเลย อ๋อขั้นตอนการทำน้ำยาขนมจีนนะคะ เอาหัวหอมลงค่ะหัวหอมลงเลย อ่ะ กระชายลงกระชายลงด้วยลงพร้อมกันเลยค่ะกระชายลงครึ่งหนึ่งไม่ต้องลงหมดนะคะ พอ เอาพริกเกลือเม็ดลงด้วยเกลือเม็ด อืมสะบัดเลยสะบัดลงเลยค่ะ อ่ะพอ อ่ะแล้วตำเลยค่ะ เปิ้ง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 เลย อืม ปลากระป๋องใส่ทีหลังนะคะ อืมเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เล็บยังไม่หมดเลยค่ะแม่ค้าตัดให้ไม่หมด ต้องมาตัดอีกรอบหนึ่ง อ่ะ ลวกตีนไก่ก่อนนะคะต้องลวกน้ำทิ้งก่อนค่ะ อืม ต้องลวกเอาน้ำเอาน้ำทิ้งก่อนนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงแล้วค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลง ข้าวนี่ก็เป็นตีนไก่ค่ะตีนไก่ ตีนไก่ของเราลงไปอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ลวกเอาน้ำทิ้งเสร็จแล้วค่ะ ลวกน้ำทิ้งเรียบร้อยแล้วอ่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกของเราค่ะที่เราตำค่ะ อืม โทษนะคะถ้าใครไม่เคยจุ่มก็อย่าว่ากันนะ ขอโทษขออภัยด้วยเสียดาย นี่ค่ะ น้ำล้างครกค่ะ ปึ๊บลงไป อันนี้ก็เป็นปลากระป๋องค่ะปลากระป๋องนี่ลงทีหลังนะคะ อืม แสบร้อน นี่เกลือเม็ดค่ะ ชูรสรสดีค่ะ ลงไปค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำปลาร้าของเรานะคะ ใส่หมดเลยค่ะ มันเหลือนิดเดียวใส่หมดเลย นี่คือลูกชิ้นของเรานะคะ อืม อ่ะใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวสักประมาณยี่สิบนาที ก็ก็กินได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็เอาต้นหอมลงนะคะปึ๊บลงไปเลยค่ะ ลงไปเลย นี่ค่ะ โอ้โห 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 แซ่บแซ่บแซ่บไปกินกันเลยค่ะ สวัสดีจ้า มาเด้อจ้ามากินขนมเส้นจ้า ก่อนกินกับฝากกดไลค์กดแชร์น้ำไปเด้อจ้ากดติดตาม มีทั้งเพจและ YouTube ยายนีเนี่ยแหละ อย่าว่ายายนีแซ่บนัวกับแมน <laughs> มิดนีแซ่บเวอร์ <laughs> ช่องมิดนีแซ่บเวอร์เด้อจ้าเนี่ยค่ะ ขนมจีนขนมเส้นบ้านเฮานะคะน้ำยาป่า มาเด้อมากินน้ำกัน มะเขืออ่อน นี่ก็เป็นสตอจ้า อืม นี่ค่ะ อืม อืม นี่ใบ สะระแหน่ งามคัก สตอ อืม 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 สตอ กินไก่ <laughs> อืม อืม ผักบุ้งต้ม ผักบุ้ง อืม ว้า อืม ขนมจีนอบแห้งเนี่ย โอ้ย ขนมจีนอบแห้งเนี่ยเส้นมันยาวจ้ะ เส้นมันยาวมาก อืม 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 เฝ้ากินเอากินเอาเนาะ กลัวฝนตก ตากผ้าไว้เต็มเลย คันกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า <laughs> สวัสดีจ้า มีทั้งเพจทั้งยูทูบนะคะ ช่องมินิแซเวอร์จ้า